กราบสวัสดีครับนะครับอยู่กับผมช่องอีสานไทยบ้านนะครับ มื้อนี้ บ่ได้ไปทางไหนนะครับกระท่อมน้อยก็แล้วกันนะครับมื้อนี้ บ่ได้ไปตกปลาหลายมื้อแล้วไปถึงแล้ว ก็จะหาทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับจะเก็บของ เขามาหาเก็บใหม่เก็บของออกนะครับ อันนี้ที่บ่ได้ใช้ประโยชน์ กระท่อมน้อย นะครับ พาเบิ่งพายางสำรวจเรียนกระท่อมน้อยนะครับ ว่าเขามีหยังเนี่ยเดี๋ยว รีวิวกระท่อมนะครับ ว่ามีหยังเนี่ยเขาบ่ได้รีวิวแตะดวนละบ่มีหยังเนี่ย หลักๆอุปกรณ์ เกษตรเขานะครับ ท่อพญานาค นี่ นะครับ นี่เอาไว้ใส่ปลาไหลนะดักพวกนี้สามารถ ดักปลาไหลนะครับ แล้วก็ที่เป็นพวก ยามเช้านะครับ โต๊ะ นะครับ จิบกาแฟมุมกาแฟตรงนี้ ก็จะพอประมาณนี้ครับตรงนี้มันแดดช่วงนี้เริ่มแดดแล้ว2:30นะตอนนี้นะ น้ำก็เบิ่งบรรยากาศด้านน้ำดิ โอ้ขามเทศก็มีกิน เก็บกินข้าต้นเลยนี่ ขามเทศ ส่วนของนี้นะครับ เป็นเป็ด เป็ดหน่อย เป็ด10ประมาณ10ตัวนะครับเป็ดพวกเป็ด ออกเป็ดเดี๋ยวเขาฟักให้มันลูกมองลูกมัน แข็งอยู่ข้างในก่อนนะครับแข็งแรงจังจะมีจังหน่อยก็จังค่อยปล่อยออกมานะครับเพราะว่าจังไงล่ะ ขี้กานะครับจิกพวกนกพวกกาพวก เหยี่ยวเนี่ยมาส่วนหลาย นี่ก็มีการอนุบาลไว้ก่อนนะครับ ไก่ โอ้เสียบ10 กว่าปีแล้วหลังนี่ กระท่อมตรงนี้หูพังไปแล้ว ส่วนหลายจะใส่เป็นไม้ยูคาเฮ็ด ก็เลยแบบว่าเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับกระท่อมแบบนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวอีกจักหน่อย เขาจังค่อยสิรื้อแล้วก็ เฮ็ด โครงการเฮ็ดใหม่นะครับ ให้พร้อมจักอย่างกัน ตรงนี้เป็นพวกเสบียงนะครับนี่ เสบียงก็จะพวก ข้าวปลายนะครับนี่เสบียงข้าวปลาย นี่ก็จะเป็นพวกลำ นะอันนี้ถังลำ นี่ก็เป็นพวกถ่าน การหุงต้ม ประกอบอาหาร ตรงนี้เป็นเตา ไปลงไปด้านล่างนะครับ กดกินลงไปเลย โอ้เดี๋ยวไม้ต้นหนานะครับขนไม้ขึ้น เพราะว่าจะเบ็ดพื้นนะครับไม้พวกนี้